อ่ะเคยไปล้างป่าช้ากับเพื่อน
อืม
ตอนที่พวกหนูเป็นวัยรุ่นกันอายุยี่สิบกว่าตอนนั้นยังทรงเดฟ
สิบกว่า สิบกว่าปีละ
ยังไม่เป็นทรงกว้าง
ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ย
โอ้ยอันนี้ยังผอมเพรียวงี้อย่างงี้ปากอย่างงี้เลย
ก็ยี่สิบกว่าหมด
ตอนนั้นคือเป็น ผู้เสพ
เสพ
<laughs> แล้วไงต่อ
แล้วอ่ะหนูไปกับเพื่อนเพื่อนหนูเป็นปอตึงใช่ป่ะแล้ว
เออ ทำไมเราไม่อยู่ตึงอ่ะ
อ๋อตอนนั้นแยกแยกกันดำเนินกิจการควบคู่
อ๋อเพราะว่ามีผัวเป็นร่วม
หัวเป็นร่วม
อ๋อทั้งๆที่ชอบชอบคนมีมีใจให้คนเป็นตึงอยู่
นั่นแหละ ไม่ชอบสักคน
อ๋อแล้วไอ้เหี้ยนี่มาไงอ่ะ
แม่งโจรทั้งนั้นตอนนั้นอ่ะโอ้โห
<laughs>
อะ
มันพลาดมันพลาด
แล้วแล้วเพื่อนอ่ะมีเพื่อนมีเพื่อนเพื่อนชื่อเบียร์ขับรถอยู่เป็นอยู่มีมีรถอยู่คันเดียว
เออ เออ
แล้วก็มีทั้งมีทั้งตึงมีทั้งร่วมอ๋อหนูไปกับลุงเคกับป้าหนิงตอนนั้นอ่ะที่ที่เป็นร่วมอ่ะที่อื่นก็ก็เป็นตึงกันหมด
เออ เออ
เอามันนานไปมันนานไป
อ๋อเบียร์ด้วย ใช่ป่ะแล้วก็ขับรถไปล้างป่าช้ากันแล้วเพื่อนหนูอ่ะอีกคนนึง
อืม
ล้างเสร็จแล้วนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บล้างเสร็จแล้วคนที่ชื่อจอย
เออ
แฟนลุงปุ๊กเก่าเก่าคนเก่ามากมากเขาเขากลับมาเว้ยแขนเขาเป็นแบบจำจำจำไปหมดเลย
เออ เออ เออ
เอาจริง
จำม่วงม่วงเขียวเขียวเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่มันก็
อ่า
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มีคนมีเหมือนมัน
แบบจ้ำ
แล้วไง
มีคนมาหยิกอะ
จ้ำจ้ำพอจ้ำเสร็จแล้วก็เราก็เราก็เหนื่อยกันแล้วก็ขับรถมารถแล้วเพื่อนหนูคนขับรถบอกว่า แม่งมีผู้หญิงขับหน้ารถอ่ะเอ้ยขับรถอยู่ปุ๊บปุ๊บผู้หญิงตัดตัดหน้ารถเลยรถ
ตรงพระรามสองอะเส้นพระรามสองอะ
เออ
เกือบพลิกคว่ำเลย
เออ
ผู้หญิงมาเดินตัดหน้ารถ
แต่ไม่คว่ำ
เออ
แค่นั้นแหละ
เบรก
แต่คือ
จริงอันนี้เรื่องจริงเลยนะแล้วหนู
คือเรานั่งอยู่กับเขาด้วยเลย
เรานั่งอยู่ท้ายกระบะ
อยู่ในรถในคันนั้นเลยเบรก
แบบ
อ๋อ
แบบเบรกเหมือนกับว่าเขาเบรกเกือบตกลงข้างทางอ่ะ
ใช่
เราก็หลับหลับไงเพราะว่าตื่นมาว่าไปแล้วเขาบอกว่ามีผู้หญิงอ่ะวิ่งตัดหน้ารถ
วิ่งแต่ละทางแต่พอเราเราก็หยุดรถไปดูไม่มีใคร
อะไรอย่างเงี้ย
คือแต่หลังจากที่ไปล้างป่าช้ากันมา
ใช่แต่ว่าไม่ได้มืดนะ
เออ
เย็น
อืมโอเค
และแล้วก็น้องที่ที่แขนเขียวกลับมา
อืม
ไปหาพระไปทำสังฆทานพระบอกว่า
อืม
ไปทำอะไรมา
มีไปทำอะไรมาเขาบอกไปล้างป่าช้ามามีผู้หญิงเกาะมาด้วยตามมาด้วย
ตาม
อืม
ต้องต้องไปไปเหมือนกับว่าไปทำพิธีเหมือนกับว่าไป
ปลดปล่อยอ่ะ
ถวายของตรงศาลสามแพร่งแล้วให้เขาไปไม่ต้องให้เขามาตามมาอะไรเงี้
อ่ะ อืม
หลังจากนั้นหนูก็ไม่ไปงานล้างป่าช้าเลย
ยอันนี้เป็นเรื่องจริง
โอเค อืม
หนูกลัว
อืมอืม
กลัวมากๆ